สวัสดีค่ะ พบกับครูวันนะคะ ครูชาลตาวัดน้ำเที่ยงนะคะ ครูผู้ช่วยศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดบึงกาฬค่ะ วันนี้ครูวันจะมาสอนทักษะการช่วยเหลือตัวเองในชีวิตประจำวันนะคะ เรื่องการสวมถุงเท้านะคะ ค่ะ คุณพ่อคุณแม่หรือผู้ปกครองสามารถนำไปสอนน้องที่บ้านได้นะคะ ค่ะ วันนี้สำหรับการสอนทักษะการสวมถุงเท้าของเรานะคะ ก็มีอุปกรณ์ดังนี้ค่ะ ถุงเท้านักเรียนนะคะ ถุงเท้านักเรียนคุณพ่อคุณแม่นะคะต้องแนะนำน้องก่อนนะคะว่ามีด้านบนและด้านล่างของเท้าของเรานะคะ ค่ะ เรามาดูวิธีการสวมกันเลยนะคะ อันดับแรกนะคะ เราพับถุงเท้าเข้ามาครึ่งหนึ่งก่อนนะคะ เสร็จแล้วสวมเข้าไปที่เท้าค่ะ หลังจากนั้นเราก็ดึงส่วนที่พับครึ่งหนึ่งนะคะ ขึ้นมาค่ะ ค่ะ พอเราสวมถุงเท้าแล้ว เราก็ต้องสอนวิธีการถอดถุงเท้าให้น้องด้วยนะคะสำหรับวิธีการถอดถุงเท้านะคะทำดังนี้นะคะ พับลงมาครึ่งหนึ่งค่ะ เสร็จแล้ว ดึงออกนะคะ ค่ะ แล้วก็ ดึงออกอย่างนี้นะคะ เสร็จแล้วก็สอนน้องให้พับวิธีเก็บถุงเท้านะคะ พับลงมาอย่างนี้นะคะ คุณพ่อคุณแม่หรือผู้ปกครองสามารถนำอุปกรณ์ในการเก็บนะคะ อาจจะเป็นกล่องหรือตะกร้านะคะสำหรับเก็บไว้ซักนะคะ หรือถุงเท้าที่ยังไม่ได้ใช้ก็ควรแยกกับเสื้อผ้าที่เราใช้นะคะ ค่ะวันนี้วิธีการสอนการสวมถุงเท้าของครูวันก็จบเพียงแค่นี้นะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ